ถอนนะครับ เชิญท่านเบญจาแสงจันทร์ครับ
ไหนอะ เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะดิฉันขออภิปรายรับทราบรายงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะดิฉันได้รับข้อร้องเรียนจากชาวบ้านตำบลลาดตะเคียนตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะว่าขณะนี้นะคะกำลังมีความพยายามค่ะในการขออนุญาตก่อสร้างโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะอุตสาหกรรมเป็นจำนวนสามโรงด้วยกันค่ะดิฉันขอสไลด์ด้วยค่ะ ซึ่งท่านประธานคะในแต่ละโรงนะคะมีกำลังการผลิตนะคะสไลด์ต่อไปค่ะเป็นกำลังการผลิตโรงละ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ค่ะและเมื่อนำมารวมกันจะเป็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เมกะวัตต์โดยสามโรงนี้ที่เห็นอยู่นะคะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ต่อเนื่องและติดกันทั้งหมดอยู่บนที่ดิน หกสิบสอง ไร่ในนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินบุรีตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ และถึงแม้ว่าโรงไฟฟ้าสามโรงนี้จะเป็นโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะอุตสาหกรรมนะคะจะมาจากทั้งหมดนี้นะคะมาจากบริษัทเดียวกันค่ะ แล้วก็ทั้งสามบริษัทนี้ค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินต่อเนื่องกันค่ะดิฉันอยากขอฝากถามท่านประธานผ่านไปยังท่านผู้ชี้แจงค่ะว่าโรงไฟฟ้าทั้งสามโรงนี้ยังถือเป็นโครงการการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะอุตสาหกรรมขนาดเล็กมากได้อยู่หรือไม่ หรือถึงแม้ว่าโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะอุตสาหกรรมทั้งสามโรงนี้นะคะจะเป็นโรงไฟฟ้าที่มีขนาดไม่เกินสิบเมกะวัตต์แต่แน่นอนค่ะว่าพอโรงติดกันและเมื่อมันเดินเครื่องใกล้เคียงกันเดินเครื่องพร้อมกันนะคะกำลังการผลิตก็จะเกือบสามสิบเมกะวัตต์เลยทีเดียวนะคะ และเนื่องจากว่าโรงไฟฟ้านี้มันตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันดิฉันจึงขอตั้งข้อสังเกตค่ะว่าบริษัทนี้จงใจที่จะยื่นขออนุญาตเพื่อหลีกเลี่ยงการทำรายงานประเมินกระทบประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือไม่คะ และอีกประเด็นนะคะท่านประธานเนื่องจากการรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าโรงไฟฟ้าขนาดเล็กมากมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อส่งเสริมให้ผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กเข้ามามีส่วนในการผลิตไฟฟ้าแต่ในกรณีโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะอุตสาหกรรมในนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะโรงไฟฟ้าทั้งสามโรงนี้นะคะ สไลด์ต่อไปค่ะจะเห็นว่ามีผู้ผู้ถือหุ้นหลัก เป็นบริษัทเดียวกันนั่นคือบริษัท Get Green Power จำกัดซึ่งบริษัทนี้ค่ะเป็นบริษัทย่อยของบริษัท Earth Tech Environment จำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอยู่ก่อนแล้วด้วยค่ะ ซึ่งพอไปดูในสไลด์ที่สี่นะคะจะเห็นว่าบริษัท Get Green Power เนี่ยยังมีบริษัทลูกอีกสิบบริษัทค่ะสไลด์ต่อไปค่ะซึ่งทำโรงไฟฟ้าในจังหวัดอยุธยาสระบุรีปราจีนบุรีและนี่จึงถือว่าเป็นการลวงตาหลบกฎเกณฑ์เลี่ยงความรับผิดชอบแล้วก็เป็นการดำเนินการอย่างไม่ถูกต้องโดยมีเจตนาที่จะเลี่ยงการปฏิบัติตามระเบียบคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือไม่คะ ซึ่งในส่วนของ การปฏิบัติตามระเบียบนะคะว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed-in Tariff นะคะในปี หกสิบห้า ถึงปี เจ็ดสิบสาม สำหรับขยะอุตสาหกรรมค่ะ ที่มีใจความสำคัญว่าโครงการที่เสนอขายไฟฟ้าต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่ลงทุนก่อสร้างใหม่และไม่เคยมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือไม่เคยได้รับการตอบรับซื้อจากการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายและไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นเป็นโครงการที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่ ท่านประธานคะถ้าดูจากระเบียบที่ดิฉันได้กล่าวมา บริษัท Earth Tech จึงไม่สามารถมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าได้อีกหรือไม่คะ ดังนั้นนะคะสไลด์ต่อไปค่ะตอนนี้ไปที่สไลด์ต่อไปแล้วนะคะการที่ทั้งสามบริษัทได้รับอนุมัติและได้รับอนุญาตจากกกพ.ให้ก่อตั้งโรงไฟฟ้าจึงเป็นการดำเนินการที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดระเบียบผิดกฎหมายและยังเป็นการปฏิบัติที่ไม่ชอบธรรมอีกด้วยหรือไม่คะ นอกจากนี้ค่ะท่านประธาน ดิฉันได้ทราบมาในวันนี้ว่าเวทีการรับฟังความคิดเห็นประกอบการออกใบอนุญาตกิจการโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะอุตสาหกรรมนี้นะคะเป็นกิจการที่ก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนมีการจัดเวทีนี้ขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางบริษัทที่ปรึกษาและบริษัทเจ้าของโครงการโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมทั้งสามโครงการได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนค่ะ และทำการรับฟังความคิดเห็นทั้งสามโครงการในเวลาเดียวกันเลยค่ะมีการจัดประชุมแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็ใช้ทั้งสามโครงการในการจัดประชุมเนี่ยจัดประชุมวันเดียวสามโรงไฟฟ้าไปเลยแล้วก็การจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นทางบริษัทเจ้าพนักงานท้องถิ่นแล้วก็ เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบอย่างทั่วถึงค่ะทำให้ประชาชนในพื้นที่เกือบทั้งหมดนะคะไม่ทราบข้อมูลค่ะแล้วก็ตั้งใจจัดการประชุมนี้ในวันจันทร์ซึ่งเป็นวันที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องไปทำงานกันส่วนสถานที่นะคะท่านประธานก็ไปใช้การจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นไปใช้ในโรงแรมที่ไกลออกไปจากพื้นที่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมและบริเวณที่ตั้งโรงไฟฟ้ามากกว่าสิบกิโลเมตรค่ะ นี่จึงเป็นการที่แสดงถึงเจตนาในการที่จะกีดกันและไม่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและทำให้จำนวนผู้ที่มาร่วมในการแสดงความคิดเห็นในวันนั้นมีจำนวนลดน้อยลงอย่างมีนัยยะสำคัญหรือไม่คะ การกระทำที่ดิฉันได้พูดมาทั้งหมดนะคะท่านประธานดิฉันได้อธิบายไปแล้วว่าทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบธรรมด้วยกฎหมายและไม่ชอบธรรมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมากค่ะ ท่านประธานคะทุกครั้งที่มีโครงการและมีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เกิดขึ้นโครงการเหล่านี้ค่ะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนและเป็นโครงการที่สร้างผลกำไรอย่างมหาศาลให้กับนายทุนแต่ผลกำไรนี้มันสร้างขึ้นจากคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชนแล้วโครงการเหล่านี้ไม่เคยไปสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับพวกเขาเลยไม่สร้างความมั่นคงในระบบนิเวศแล้วไปทำลายสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของพวกเขาอีกด้วย สุดท้ายนี้ค่ะดิฉันจึงอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังผู้ที่มาชี้แจงในวันนี้ค่ะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการมากที่สุดอาจจะไม่ท่านไม่ใช่ท่านที่เป็นผู้อนุมัติแต่เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ในชุมชนในพื้นที่ที่อยู่ณปัจจุบันนี้ดังนั้นดิฉันจึงขอให้ท่านช่วยพิจารณาอีกครั้งค่ะให้ยุติการออกใบอนุญาตโรงไฟฟ้าทั้งสามโรงนี้ออกไปก่อนแล้วก็ช่วยกันทบทวนพิจารณาให้รอบคอบรวมถึงให้ทางท่านผู้ชี้แจงเนี่ยค่ะได้ทบทวนพิจารณารายชื่อของผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากที่ได้รับการคัดเลือกตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานที่ลงวันที่ห้าเมษายนในปีนี้ค่ะ พิจารณาใหม่ค่ะให้มีความละเอียดและวางกรอบในเรื่องของการศึกษาความพร้อมของพื้นที่ให้เหมาะสมแล้วก็ตรวจสอบการปฏิบัติตามระเบียบของคณะกรรมการกิจการกำกับพลังงานให้รอบคอบมากกว่านี้ก่อนด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านประธานค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่านณพ